ต่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกแปด ครั้งที่หกสิบ บทที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด บทสวดปังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานัง บัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปะ เทส วาโสจะปุเพจะกตะ กตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พหุสัญจัญจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทารัสสะสังฆโห อนากุลราชกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานัญจะธัมมจริยาจะ ญาตกานัญจะสังฆโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะ สันตุนถีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสัตตาสัมมานานัญจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตัปโปจะพรหมจริยัญจะ อริยสัจจานะจะนทัสสนัง นิพพานะสัจจิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิริชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานะ สัพพัทธมปราชิตา สัพพัทธโสติงคันชันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกิญจิวิตังอิทธวาหุรังวาสักเคสุวา ยังรัตนังปณีตัง นะโมสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยัตถะ ยัตถะคาสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิญจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณ ปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตวิริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ วิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคคลาอัฏฐสตังปัส สัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัพพรานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เย สัปปุยุตตา มะนะสา ทัฬเหนะ นิกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปะฏิปัตตา อะมะตัง วิไคหะ ลัทธามุทธานิพพุติง ภุชฌะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตะจิตตายะเก ติเก ภะวัสมิง เต ขีณะพีชา อะวิรุฬหิฉันทา นัพพันติ ธีรา ยัตถะยัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหะเว ชิตัง เสยโย ยาจะ ยาจายัง อัตตราปัชฌา อัตตทันตัสสะโปสัสสะ นิจจัง สัญญตจาริโน เนวะเทโว นะคันธัพโพ นะมาโร สหพมมุนา ชิตัง อัปปะชิตัง กะยิลา ตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตะมิทัง เตนะ ภควตา ชะนะตา ปัสสตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทเธนะ เอถะตุมเหมา อนุสสะเวนะมา ปะรัมมะปะรายะมา อติกิรายะมา ปะตะกะสัมปทาเนนะมา ตะกะเหตุมา นะยะคะเหนะมา อา อากาปะ อาการะปะริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชฌานักขัตติยามา สัพ พะ พัท พัพพะรูปะเปตายะมา สมโนโนคุรุยถาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยยาถะอิเมธัมมาอนุอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคะระหิตาอิเมธัมมาสัตตาสมาทินนา อหิตายะสุขทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเห ปัชชะเหยยาถะ ยะถาตุมเหอัตตนาวะชาเนยยาถะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนวัจจาอิเมธัมมาวิญญูปะสัตตาอิเมธัมมาสมันตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมป สัมปัชชะ วิหะเรยยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุง ชรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตะ เอตัง ภยัง มรเน เปกขมาโน ปุญญานิกะยิราถะสุขาวะหะ หานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายัง ชรูปะนีตัสสะนะสันติตานา เอตัง ภยัง มรเน เปกขมาโน โรกามิสัง ปัชชะเหสันติเปโข โย ทะ กาเยนะ สังยะโอ วาจายะ อุทะเจตสา ตัง ตัสสะ เปตัสสะ สุขายะ โหนติ ยัง ชีวะมาโน ปะกะโรติ ปุญญัง ธัมโม หะเว รักขะติ ธัมมะจาริง ธัมโม สุจิณโณ สุขะมาวะหาติ เอสานิสังโส ธัมเม สุจิณเณ คะทุคคะติง คะชะติ ธัมมะจารี สัพเพ สังขารา อนิจจาติ ยัตถา ปัญญายะ ปัสสติ อัตถะ นิพพินทติ ทุกเข เอสะ มัคโค วิสุทธิยา สัพเพ สังขารา ทุกขาติ ยัตถา ปัญญายะ ปัสสติ อัตถะ นิพพินทติ ทุกเข เอสะ มัคโค วิสุทธิยา สัพเพ ธัมมา อนัตตาติ ยัตถา ปัญญายะ ปัสสติ อัตถะ นิพพินทติ ทุกเข เอสะ มัคโค วิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐา นะเมเก ทุติยัง อาหุตักกิกา เอตทัญญายะ เมธาวี ตัง คัณเหยะ อะนะ อะนะปัน อปัณณกัง พาหุงเว สรณัง ยันติ ปัพพะตานิ วะนานิจะ อารา มะรุกขะเจตยานิ มะนุสสา ภะยะตัชฌิตา เนตังโข สรณัง เขมัง เนตัง สรณมุตตมัง เนตัง สรณมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ โยจะ พุทธัญจะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ สรณัง คะโต จัตตาริ อริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะ ปัสสติ ทุกขัง ทุกขะสมุปปาทัง ทุกขัสสะจะ อติกมัง อริย อริยัญจะ ถังคิกัง ทุกขูปะสะมะ สะมะคามินัง เอเน เอตังโข สรณัง เขมัง เอตัง สรณมุตตมัง เอตัง สรณมาคัมมะ สัพพะทุกขา ปะมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวะ วาคะเมยะ นะปะฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยัตถตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งใดที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมะ ธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิธานะนุปโลหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญ ธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะ กัจจะมาตัปปังโก ชัญโย ชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติ สันโตอาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิง อนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมโมหิ มรณัง อนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มานาเปหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมัฏฐายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจเจ ปัจเจขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิททุกขา ภยัปปัตตาจะนิพภยา โสกัปปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตถันตุ สัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ คันชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชะราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาทโวปปติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขาสกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายจาหิตายกะ อัมเหระขสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา ปุญญสิทธานิกัตตัสสัญญานัญญานิกัตตานิเมเตสัญจภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมาณกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตะเวริโน คือชนเหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณอันมีมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นก็ดี และสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตตาตินทันติโรกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวเตสังนิเวชยุงสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดที่ยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทวดาทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเถิด มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาหุนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปัตทันจัมปปนตุเตสาสาสิสตังสุขา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจนถึงทางอันเกษมเถิด ความปัดขอความปรารถนาอันดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด ขอบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ และมีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านทุกท่านเถิด สาธุ